แม้แต่พระทิเบตยังรู้จักลิโอเนล เมสซี่ สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความยิ่งใหญ่ชื่อเสียงที่กระจรไกลของชายที่ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่ครับก็เรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกลูกหนังนะครับ มันก็จึงไม่แปลกครับที่ชื่อเสียงเขาจะขจรไกลไปขนาดนั้นนะครับ เรื่องนี้ครับมันมาจากรายงานของข่าวช่อง ซี เอ็น เอ็น ครับ นักข่าวที่ชื่อว่าอันเดรส ออปเพนไฮเมราครับ ได้พูดถึงการย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่ของลิโอเนล เมสซี่ครับ ว่าที่ลิโอเนล เมสซี่เนี่ยต้องไปอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเพื่อที่จะโปรโมทฟุตบอลของสหรัฐอเมริกาครับ ด้วยความที่เป็นอัจฉริยะลูกหนัง ด้วยความที่เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันทำให้ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกาได้เลยครับ คุณรู้ไหมว่าความยิ่งใหญ่ของลิโอเนล เมสซี่เนี่ยมันมากขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังตอนที่ผมอยู่ที่ปูตาน ประเทศที่อยู่กลางภูเขาหิมาลัย ทุกคนในประเทศเนี่ยรู้จักลิโอเนล เมสซี่ รวมไปถึงในวัดวาอาราม ผมเนี่ยเคยพูดคุยเรื่องเมสซี่กับพระในวัดนั้นด้วย สิ่งที่นักข่าวคนนี้นะครับพยายามจะสื่อนั่นก็คือ คนที่มีชื่อเสียงระดับเมสซี่เนี่ยคือไม่ว่าจะอยู่ในไหนบนโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะในป่าในเขาในชนบททุกคนล้วนรู้จักผู้ชายที่ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่ครับที่ลิโอเนล เมสซี่เนี่ยต้องไปอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยหนึ่งเหตุผลคือการโปรโมทฟุตบอลของอเมริกาถูกไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งคือฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก ครับที่จะจัดที่อเมริกาโดยมีสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ แน่นอนครับว่าแรงกระเพื่อมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่มหาศาลสำหรับอเมริกาเลยครับ ผู้สื่อข่าวคนนี้ก็กำลังจะบอกว่าการที่เมสซี่ไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าส่งเสริมภาพลักษณ์ของฟุตบอลในสหรัฐอเมริกานะ แต่ว่ามันจะเป็นการปูไปถึงฟุตบอลโลกเลย แน่นอนครับว่าการที่ซูเปอร์สตาร์อย่างลิโอเนล เมสซี่เนี่ยย้ายไปในเมเจอร์ ลีก ซอคเกอร์เนี่ยมันทำให้ดึงดูดคนอยู่แล้วครับ แล้วคนดูเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ได้เห็นครับว่าอเมริกาพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกแล้วครับ อย่างที่ซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆนะครับมันก็ไม่ใช่แค่ลิโอเนล เมสซี่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็อเมริกาก็ทำไม่ได้แพ้กับซาอุแหละก็ดึงไปผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นเซจิโอ บุสเกต คอร์ดี้ อัลบา รวมถึงเซจิโอ รามอสที่กำลังทยอยมาเสริมทัพที่อินเตอร์ไมอามี่ครับ line up ในเมเจอร์ ลีก ซอคเกอร์ก็คือมีผู้เล่นดังๆมากมายครับอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน ก็หวังว่านะครับซูเปอร์สตาร์เหล่านี้นะครับที่เล่นให้เมเจอร์ ลีก ซอคเกอร์เนี่ยจะทำให้วงการฟุตบอลอเมริกาเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นครับและแน่นอนครับว่าการมาของลิโอเนล เมสซี่ในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงเมเจอร์ ลีก ซอคเกอร์ไปแบบตลอดกาลครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.